มีวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาเนิ่นนาน วัดนี้ตั้งอยู่บนที่ดินผืนใหญ่ที่เงียบสงบและร่มรื่น วันหนึ่ง นายทุนนามว่าสันผู้มีชื่อเสียงในทางลบว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวและโหดร้าย ได้เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อหาซื้อที่ดินทำโครงการใหญ่ เมื่อสันเห็นที่ดินของวัด เขาก็อยากได้มันมาครอบครองทันที เพราะเชื่อว่าที่ดินผืนนี้จะนำกำไรมหาศาลมาให้ สันเริ่มเข้าเจรจากับเจ้าอาวาสเพื่อขอซื้อที่ดินของวัด แต่หลวงพ่อปฏิเสธอย่างสุภาพ เพราะที่ดินนี้เป็นสมบัติของวัด และใช้ในการประกอบศาสนกิจมานานหลายชั่วอายุคน สันไม่ยอมแพ้ เขาจึงเริ่มใช้วิธีที่เล่ห์เหลี่ยมและโหดร้าย เพื่อบีบให้หลวงพ่อและพระทั้งวัดต้องย้ายออกไป สันส่งคนไปทำลายข้าวของในวัด ทำให้ศาลาวัดเสียหาย สร้างเสียงดังรบกวนเวลาสวดมนต์ และใส่ร้ายพระ ว่าโกงเงินทำบุญของชาวบ้าน ชาวบ้านบางคนเริ่มหลงเชื่อคำใส่ร้ายของสัน และไม่มาทำบุญที่วัดอีกต่อไป วัดที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา แต่ถึงอย่างนั้น หลวงพ่อและพระในวัดก็ไม่เคยท้อถอย ท่านยังคงสวดมนต์และทำบุญต่อไปด้วยความอดทน และศรัทธาอย่างแน่วแน่ วันหนึ่ง ขณะที่สันคิดแผนการใหม่ที่จะขับไล่หลวงพ่อออกจากวัด เขาเริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงและหน้ามืดลง เมื่อเขาตื่นขึ้นมา สันพบว่าตัวเองอยู่ในห้องมืดที่ไม่คุ้นเคย รอบตัวมีแต่เสียงร้องโหยหวน และกลิ่นเหม็นเน่าที่ทนไม่ได้ เขาพยายามหนีออกไป แต่ขาของเขากลับยาวผิดปกติ และเมื่อมองดูตัวเอง เขาก็พบว่าร่างกายของเขาผอมแห้งจนเห็นกระดูก ผิวหนังแตกเป็นแผล และมือก็ยาวลงถึงพื้น สันกลายเป็นเปรต เขาตระหนักได้ทันทีว่าความโลภและการกระทำชั่วที่เขาทำไว้ ได้ตามมาสนองเขาแล้ว ตอนนี้เขาถูกสาปให้กลายเป็นเปรตเฝ้าวัดที่เขาเคยคิดจะครอบครอง เวลาผ่านไป ข่าวลือเรื่องผีเปรตในวัดแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มกลับมาที่วัดเพื่อทำบุญและขอขมาพระเพื่อหวังว่า ความสงบสุขจะกลับมาอีกครั้ง หลวงพ่อและพระในวัดยังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสันทุกวัน แต่เปรตสันยังคงต้องทนทุกข์ทรมานอยู่จนกว่าจะชดใช้บาปที่เคยทำไว้จนหมด นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคนรู้ถึงผลของการกระทำที่ไม่ดี และความโลภที่นำมาซึ่งความทุกข์ในที่สุด ขอบพระคุณที่รับชมรับฟัง ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกด Like กด Share และติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ